สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากเมื่อคืนนี้ผมก็ไป ชมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมอุดรธานีมา ก็ตื่นขึ้นมาก็ สิบห้านาฬิกาแล้ว นะครับ ก็จะนำเรื่องข่าวคราวมาเล่าให้เราฟัง เมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยคุณนกพงศกรก็โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก PongsagornSaenpakdee นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ บอกว่าแฟนคลับ หรือคน support ศิลปิน หยุดเด้อนิสัยให้เงินเขาหลายๆแล้วอยากเป็นเจ้าของชีวิต บังคับเขาอันนั่นอันนี้ บอมักอันนั่นบอมักอันนี้หึงหวง รักแบบชู้สาวติ ขอโทษเด้อ ให้หลายปานใด เจ้ากะบ่สู้หัวหน้าวงผู้ให้โอกาสเขาดอก ผมเป็นหัวหน้า ผมเป็นคนพาเดิน ผมเป็นคนปั้น ผมต้องโฟกัสศิลปินผมได้ ถ้าโฟกัสไม่ได้ ก็ไม่ทำจ้า อย่ามาคิดสกปรก อย่ามาทำให้การทำงานยาก ถ้าผมไม่ปั้น ไม่มีแสง มึงจะได้ชอบเขาไหม เอาเงินไปซื้ออย่างอื่น อย่าเอามาซื้อศักดิ์ศรีความเป็นคน นี่ก็คือคุณนกพงศกร ได้โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อ สี่ชั่วโมงที่แล้ว เมื่อเราดูประเด็นก็จะดูประเด็นเรื่องแฟนคลับ support ศิลปิน นะคำสำคัญก็มีคำว่า แฟนคลับ support ศิลปิน แล้วให้เงินเขาเยอะๆแล้ว มาบงการเป็นเจ้าของชีวิต ชนิดที่เรียกว่าบังคับไอ้นั่นไอ้นี่ อันนี้ก็ไม่ชอบ อันนั้นก็ไม่ชอบ หึงหวง แบบรักแบบชู้สาวนะ ขอโทษเด้อให้หลายปานใดว่างั้นนะ ให้เยอะขนาดไหนก็ไม่สู้ หัวหน้าผู้ให้โอกาส นั่นก็คือเงินที่ เหล่าแฟนคลับผู้ support ให้มานั้น มันก็ยังไม่เท่ากับเงินที่เป็นโอกาส ที่ศิลปินเขาได้ตลอดชีวิตของการเป็นศิลปิน คุณนกพงศกรบอกว่าผมเป็นหัวหน้าพาเขาเดิน ผมเป็นคนปั้น ฉะนั้นเราก็เขาก็ต้องโฟกัสหมายความว่าเขาก็ต้องดูแลศิลปินเขาได้ ศิลปินเขาจะแสดงเป็นอะไรจะแสดงเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ เขาก็สามารถที่จะฝึกศิลปินเขาได้ อย่างเช่นฝึกให้ชายเป็นหญิงฝึกให้หญิงเป็นชาย อย่างเช่นคุณนกพงศกรนี่ก็ ทำได้สำเร็จก็คือแพรวธิดาที่เป็นหญิงแต่ชอบแต่งตัวเป็นผู้ชาย สุดท้ายนกพงศกรเขาก็เอามาปั้น ให้เป็นผู้หญิงได้แสดงบทบาทของความเป็นหญิงได้ นี่ก็เป็นความสามารถของเขา ยิ่งในปัจจุบันนี้เขาได้แสดง หมอลำเขาเรียกว่าลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น แม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยนี่ ก็มีการเอาผู้ชายไปแต่งเป็นหญิงเยอะแยะ ก็อาจจะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่าที่ทำให้ แฟนคลับหลายๆคนก็ไม่อยากจะให้ศิลปินตัวเองแสดงเป็นผู้หญิง ว่าอย่างนั้น นั่นก็คือมันเป็นการแสดงนะเป็นการแสดงก็อย่าไปตีค่า ว่าคนนั้นจะเป็นหญิงคนนั้นจะเป็นกระเทยคนนั้นจะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ ซึ่ง ถ้าเขาเป็น มันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็ไม่น่าจะเป็นอะไร ถ้าเขาทำแล้วเพื่ออาชีพเพื่อความดำรงชีพเพื่อ ศิลปะการแสดงของเขา นะครับ ก็อย่างเช่นเขาเคยร้องเพลงนั่นแหละ นะครับก็เป็นกระเทยนะ เป็นตลกอย่างเงี้ยชีตลกอกหักอย่างเงี้ย ก็หลายคนก็มองเขาเป็นตลกเป็นคนไม่ดีอะไรแต่เบื้องลึกเบื้องหลังของเขานั้นเขาเลี้ยงดูครอบครัวเขานะครับ คุณนกพงศกรก็บอกว่าถ้าผมปั้นไม่มีแสง แล้วคุณเนี่ยจะมาชอบเขาไหม นั่นก็แสดงว่าปั้นเขาขึ้นมาเป็นโดดเป็นเด่นแล้วก็ทำให้คนมาชอบ นะครับแล้วก็เอาเงินมาให้เขามา support เขาแล้วขอแล้วก็จะมาเป็นเจ้าของเจ้าของชีวิตซึ่งก็มีเยอะแยะนะเยอะแยะเหมือนกันว่าคนนั้นให้แล้วทำเอามาลัยคืนไป นะขอเงินคืนเนี่ยข่าวล่าสุดก็บอกว่าไปทุบบ้านเขา <laughs> ไปทุบบ้านเขาแล้วขอเงินเขาคืนถ้าเป็นผมนะให้เงินมาแล้วทุบบ้านทิ้งนี่นะ เขาก็บอกว่าโอ้โหให้เขามาแล้วเนี่ยคุณจะไปเอาคืนได้ยังไงเขาเรียกว่าให้โดยเสน่หาไม่ได้ให้เพื่อที่จะหลอกลวงอะไรของเขาแต่ศิลปินเขาอาจจะทุบทิ้งได้นะในเมื่อมันได้อยู่แล้วนอนมันก็ไม่มีความสุข เออก็ก็นอนกับคนคนอื่นไม่เมื่อเขาไม่มีจิตใจอยากจะให้เขาทุบทิ้งซะเลยเป็นผมก็ทุบทิ้งเหมือนกันนะเออแต่ถ้าเป็นภาษานักเลงก็บอกไม่ทุบไม่เป็นมันจะมีอะไรไหมนะแต่เพื่อความสบายใจทุบก็ทุบว่าไม่เห็นจะเป็นอะไรนะ นี่ก็เป็นคำโพสต์ของคุณนกพงศกรนะครับคุณนกพงศกรก็บอกว่าเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นเถอะ อย่ามา หึงหวงศิลปินของเขาบนเวทีการแสดงนะครับน้องๆเขาก็แสดงออกมาน่ารักน่าชังทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วก็พวกเราก็ดูเป็นศิลปะการแสดงเมื่อคืนนี้ผมก็ไปดูเขาแสดงเมื่อคืนนี้เขาแสดงเรื่องอะไรนะผมจำไม่ได้อะ จำชื่อเรื่องไม่ได้คนละเรื่องนะตอนเย็นวันนี้ก็จะแสดงเป็น แม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยผมอยากจะดูเพราะผมดูในออนไลน์แล้วมันสนุก นะครับดูสนุกเราเป็นดูเป็นการแสดง นะครับเราอย่าไปดูแล้วไปตั้งข้อรังเกียจศิลปินเขาว่าเขาจะเป็นนู่นเป็นนี่ถึงเขาเป็นอะไรเขาก็ไม่ได้มาปล้นมาจี้มาฉกชิงวิ่งราวเงินในกระเป๋าของเราเราชอบเราก็ให้เราไม่ชอบเราก็เฉยเอาไว้ นะครับ ต่อไปก็มีคนมาคอมเมนต์หลังจากที่คุณนกพงศกรโพสต์แล้วก็บอกว่าแฟนคลับแบบนี้ก็มีอยู่หรือ อ้ายก็คิดว่าเขามักในการแสดงและมักแบบ support แบบพี่แบบน้องนะ อันนี้ก็คุณนกพงศกรมีครับ บ่มักแบบนั่นบ่มักแบบนี้แน่ เห็นไหม มันก็มีแหละคนไม่มักแบบนู้นมีนะผมก็เคยได้ยินเหมือนกันไม่อยากให้ศิลปินตัวเองแสดงเป็นนู่นแสดงเป็นนี่ผมก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยศิลปินของเราเนี่ยมันจะต้องเต้นเป็นมันจะต้องแสดงตลกเป็นมันจะต้องไปแสดงอะไรเป็นหมด เวลาเขาทำอะไรบน เวทีการแสดงคุณจะต้องเขาเรียกว่าเรียนรักรักจำเอาไว้เออ รักจำไปแอบจำไปแอบท่องเอาไว้ให้มันได้ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งคนหนึ่งเขาป่วยเจ็บป่วยไข้มีธุระสำคัญเราก็ไปเปลี่ยนเขาเขาได้อย่างนี้นะ เอ่อเพราะฉะนั้นแล้วนี่ศิลปินอย่างเช่นเสียงอีสานนี่เขาก็มีเหมือนกันนะตลกออกหมดเขาก็จับพระเอกจับศิลปินไปเป็นตลก คุณนกพงศกรเมื่อคืนนี้ใครเห็นครับเขาเป็นแดนเซอร์โอ้โหน่ารักน่าชังทีเดียวผม ผมซูมมาไว้เยอะเลยคุณนกพงศกรเนี่ยไปเป็นแดนเซอร์นะนกพงศกรเขาจึง ปีแรกๆนกพงศกรแสดงตลกเองด้วยผมก็เป็นคนไปบอกโอ้ยคุณนกพงศกรขาดตลกถึงขั้นมาแสดงตลกเองเลย เองเหรอมันก็จำเป็นนะครับมันก็จำเป็นในเมื่อเราตั้งตัวครั้งแรกเรายังไม่สมบูรณ์นะครับพอเราตั้งตัวได้เดินได้อะไรทุกวันนี้มันสมบูรณ์แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปแสดงตลกเองหรือวันวันวันหนึ่งอาจจะคลึกครื้นครึ้มอกครึ้มใจอยากไปแสดงก็ไม่เห็นจะผิดอะไรมันเป็นความสามารถที่หลากหลายของศิลปินที่จะต้องจะทำนะเพราะฉะนั้นเขาแสดงได้หลายบทบาทเราก็มองให้เป็นการแสดงอย่าไปเอาการแสดงมาเป็นชีวิตจริง หรือชีวิตจริงกับการแสดงมันอาจจะใกล้เคียงกันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเราก็อย่าไปอย่างนั้น นะครับ ไม่ไม่ชอบแบบนั้นไม่ชอบแบบนี้นะไม่ชอบแบบนั้น ถึงเราจะไม่ชอบแบบนั้นเราจะไม่ชอบแบบนี้แต่เราก็บังคับอาจจะพูดได้นะเอ้ยบ่มักไว้จังสั่นบ่มักไว้จังซี่อยากให้เป็นแม่นๆอยากให้เป็นบ่ออกขาออกขาทำนองนี้นะ อืมเราก็ไม่ว่ากันนะนั่นอาจจะพูดได้แต่ว่าไม่ถึงขั้นจะไปบังคับไม่ให้เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้เขาหัวหน้าวงเขาสั่งให้เป็นอะไรเขาก็ อืมอย่างนู้นอย่างนี้มีคน คอมเมนต์บอกว่าอย่าเอาเงินมาซื้อศักดิ์ศรีของความเป็นคนโอ้โหคำนี้นะครับเงินมันซื้อศักดิ์ศรีความเป็นคนได้เราก็จะเห็นเหมือนกันเอ่อมีเนี่ยเห็นไหมพวกทำไว้คอนเทนต์เนี่ย ทำคอนเทนต์ทำเรื่องไม่ดีไม่งามจนถึงขั้นให้ น้องๆเขาเสียชีวิตไปจากการดื่มเหล้าสามขวดนะ ไม่ผมตอนแรกผมก็นึกว่าขวดเดียวเนี่ยเอานี่เขาเรียกว่าเอาเงินไปซื้อศักดิ์ศรีของความเป็นคนแล้วก็ไปทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมไม่งามก็มีก็มีฉะนั้นเนี่ยศักดิ์ศรีของความเป็นคนมันก็มีนะครับ แฟนคลับรักศิลปินจงอยู่ในจุดที่ควรอยู่อย่าล้ำเส้นเพราะปัญหาอื่นจะตามมานะครับเราก็ควรอยู่นะครับ คุณแม่ต๊อกสายไหมแฟนเพจคุณแม่ต๊อกเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงเหมือนกันคุณแม่ก็บอกว่าถูกต้องที่สุดเลยค่ะเห็นด้วยกับลูกชายเลยค่ะรักศิลปินควรชื่นชอบที่ผลงานและการให้รางวัลควรให้เพราะเขาแสดงดี และสร้างความสุขให้กับเรา ไม่ใช่ให้เพื่อความหวังเป็นเจ้าของอันนั้นไม่ถูกต้องจริงๆนะคะ เนี่ยคุณแม่ต๊อกสายไหมก็บอกว่าอย่างนั้น ก็อาจจะมีบ้างนะ ก็มีเหมือนกันที่แฟนคลับกับศิลปินก็ ร่วมหอโรงโรงกันก็มีนะก็อาจจะเคยมีได้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าอย่ามากระทบกับงานของเขา นะครับก่อน เราก็บางทีหลายคนก็บอกครูรู้จักคนนี้ไหมไม่รู้จักแล้วทำไมครูเดินเอาเงินไปให้เขาผมบอกผมชอบเขาเต้นดี นะครับเขาเต้นดีเขายิ้มเวลาเต้นอะไรนี่เป็นการไปให้กำลังใจเขานะครับก็เคยทำเหมือนกัน ต่อไปเขาบอกว่าเขาให้เงินมากเขาก็ย่อมหวังผลตอบแทนมากนั่นแหละ ไม่มีอะไรที่ได้มาแบบฟรีๆหรอกนายคนนี้ว่านะหมอลำเพชรอีสานหนุ่มธงชัยนี่คุณนกพงศกรก็เคยไปอยู่ด้วย เขาบอกว่าเขาเขาให้เงินมากก็ย่อมหวังผลตอบแทนมากนั่นแหละ ไม่มีอะไรที่ไม่ได้มาฟรีๆหรอกนาย สำคัญคือตัวเราเองต้องอ่านเกมให้ขาดอย่าอ่าน อ่านเกมให้ขาดอ่านเกมให้ออกและวางตัวให้ถูกต้องเนี่ยคนมีประสบการณ์หนุ่มธงชัย พูดแบบนั้นนะครับก็มีคนมากดไลค์ถึงสิบสี่คนบอกว่ามันอยู่ที่ตัวเรา ตัวเราตัวศิลปินจะต้องอธิบายความให้แฟนคลับว่าอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้นะครับคุณพี่คุณแม่คุณน้องเอ่อที่รักอะไรก็ว่าไปนะมันทำไม่ได้หรอกนะเนี่ยเมื่อหัวหน้าเขาให้ทำเราก็ต้องทำเราเป็นศิลปิน เราจะไปเลือกนู่นเลือกนี่ไม่ได้ ต่อไปคุณแม่แตงคุณแม่แตงก็บอกว่าหากเราสานต่อและเติมเต็มการให้โอกาสที่จะเดินหน้าเพื่ออนาคตและอาชีพที่เรารักซื่อสัตย์รับผิดชอบต่อหน้าที่จะอยู่ไหนทำอะไรมันก็รุ่งเรืองสำหรับตัวเอง ถ้าคนอื่นจะมาชี้มือให้ได้ดั่งใจสักวัน ถ้าไม่ถูกใจเขาก็ไปจากเราอยู่ดี ทุกคนที่รับโอกาสขอให้มีสติสะดุดหยุดคิดแล้วค่อยเดินต่อโอ้โหคุณแม่แตงนี่คมมากนะครับ คุณแม่แตงก็บอกว่ามันจะต้อง เรานี่จะต้องเป็นมืออาชีพมีความรักมีซื่อสัตย์ต่อหน้าที่นะครับ มันถึงจะเจริญรุ่งเรืองไปหน้าในคนเฒ่าคนแก่ บอกมาไว้อย่างนั้น ท่านต่อไปก็บอกว่าโดนใจให้คะแนนล้านคูณล้านไปเลยนะลูกนกนะ ท่านต่อไปก็ว่าผู้นำที่ดีคนหนึ่งที่ติดตามมาหลายปีเขาคือคนที่ให้โอกาสคนมากมายได้มีชื่อเสียงคนได้รู้จักศิลปินมามากมาย ซุ่มมักยากน้ำอีกละตี้แต่ละมือแต่ละเว้นเนาะอ่าก็เป็นธรรมดาเป็นสีสันนะครับ ต่อไปคุณ คุณแม่อ้อยออสเตรเลียบิวสตาร์เนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเหมือนกันนะครับเราจะเห็นชื่อบ่อย คุณแม่ก็บอกว่าหากคุณอยากสนับสนุนศิลปินควรทำให้เขาสบายใจ สนับสนุนเพื่อให้เขาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในการเป็นศิลปินของเขา ให้ความสุขกับ เอฟ ซี ทุกคน ไม่ใช่สนับสนุนแล้วจะไปบงการชีวิตของศิลปิน จะเก็บเขาไว้เป็นของคุณคนเดียว แบบนี้เท่ากับตัดอนาคตของศิลปิน ให้รักแบบชื่นชมผลงานของศิลปินในฝีมือการแสดงของศิลปิน คุณจะมีความสุข ทุกครั้งที่ได้ดูผลงานของศิลปินค่ะ เนี่ยคุณแม่ก็คมเหมือนกันนะครับบอกว่าเรา นะครับ ก็เมื่อจะสนับสนุนแล้วอย่าไปทำให้ชีวิตของศิลปินมันยุ่งยากเราจะต้องทำให้เขาสบายใจ นะครับ คุณไอธนวัฒน์นี่น้องไอก็บอกว่าอิหลีครับเนี่ยก็มา คอมเมนต์ต่อคุณนกพงศกรว่าไอธนวัฒน์เมื่อคืนก็โอ้น้องเขาน่ารักนะครับผมก็ถ่ายคลิปน้องเขาไว้เยอะพอสมควรเดี๋ยวจะนำเสนอในวันหน้านะครับคุณแม่ปานดำคำคูณนี่ศิลปินใน นกพงศกรบอกโดนใจมากค่ะคุณแม่ราตรีศรีชัยมูล ลูกหัวหน้านกเว้าถือกคักจาลูกนะครับ เนี่ยก็เป็น ต่อไปคุณเชอรี่นะครับก็บอกว่าตรงทุกดอกขอบอกตามตรงคำพูดน้องชายโดนใจพี่สาวอย่างแรงเห็นมาเยอะหลายคนที่เปย์ศิลปินเยอะๆ แล้วคิดว่าเจ้าของเป็นเจ้าของชีวิตเขา ไปซะแล้วเจ้าของชีวิตไปซะแล้วเคยคิดเหมือนกันนะต่อให้เปย์เยอะแค่ไหนคุณก็ได้เป็นแค่แฟนคลับไม่ใช่คนกุมอำนาจในตัวศิลปินทุกเรื่องเห็นไหมครับ เราก็เป็นแค่แฟนคลับนะครับศิลปแฟนคลับทั้งหลายก็โปรดจงเข้าใจว่าเราเป็นแค่แฟนคลับนะครับแล้วก็เป็นแฟนคลับที่ดีก็อย่าเที่ยวไปบงการชีวิตของศิลปิน คุณแม่พัดก็บอกว่าแค่ได้ไปหาก็ดีใจแล้วมีหลายให้หลายมีน้อยให้น้อย อยาก support ทุกคนเลยลูกในวงตลกได้ทุกคนจ้ะเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าผมก็เหมือนกันเวลาผมไปเนี่ยเราก็อยากจะให้ศิลปินทุกคนนั่นแหละแต่เมื่อล้วงดูในกระเป๋าแล้วมันก็มีน้อยบางวันก็มีบางวันก็ไม่ได้ให้เลยก็แต่เราก็รักนะไม่ใช่ไม่ให้ไม่ใช่ไม่รักนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ให้ทิปหน้าเวทีก็ไม่ใช่ไม่ให้รัก นะครับแต่เราก็ชื่นชมชื่นชอบไปก็ถ่ายคลิปเอามาลง หน้าเพจหน้า เฟซบุ๊ก อะไรบ้างแล้วก็กล่าวถึงด้วยความรักด้วยความชื่นชม นะครับอย่างเช่นแพรวธิดานี่นานๆที่จะ เคยให้น้องเขาทีหนึ่งนะครับเราก็ชื่นชมในความสามารถของความเป็นแพรวธิดา คุณแม่กัญชยาก็บอกว่าเห็นด้วยจ้ารักศิลปินแบบชู้สาวหวังตัวศิลปินมันทำให้การแสดงที่แม่แม่แฟนคลับ ที่รักในผลงานของศิลปินเบื่อไปด้วย พ่อจ๋ามาพูดแบบนี้ดีมากจ้านี่คุณแม่บอกว่าอย่างนี้นะครับ คนต่อไปก็บอกว่าชอบโครงสร้างเวทีครับดูสง่ามีราศีสวยงามแข็งแกร่ง นะครับท่านต่อไปก็บอกแฟนคลับจ้าไม่ใช่แฟนครับ <laughs> แฟนคลับไม่ใช่แฟนคลับนะครับนี่ก็เป็น ท่านนี้มาคอมเมนต์หลายคนก็ ก็มันก็มีนะ ท่านต่อไปก็บอกว่าด่าก็ด่าโลดนกอย่าออกมึงกูเถาะมันบ่สุภาพ <laughs> ท่านนี้ว่าเนี่ยนะ มันบ่สุภาพนกเป็นระดับหัวหน้าวงวางตัวให้ดีและเหมาะสมเด้อหัวหน้านกเสียงวิหค นี่คุณแม่เนี่ยก็ด่ากระด่าเถาะแต่อย่าใส่คำบ่สุภาพเพิ่นว่านะคุณยายบัวศรีไก่ศรีก็บอกว่าอยากให้เฉพาะเจาะจงคนที่เข้ามา แบบนี้ค่ะ เอฟ ซี ไม่มีแบบทุกคนอ๋อคุณนกพงศกรก็คงหมายถึงว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ทุกคนหรอกนะครับเป็น เอฟ ซี บางคนเท่านั้น ที่อยากจะเข้ามาเป็นเจ้าของชีวิตของศิลปิน นะครับคุณยายศรีรีดคุณยายรีดพัชรีก็บอกอันนี้หัวหน้านกว่าถือเบิดสุยาง แม่นความเพิ่นเด้อเข้าใจนะครับคุณลำไยกองแสงก็บอกว่าถูกต้องที่สุดจ้าพ่อชอบมากเลยนะครับ คุณจารจุรีก็บอกว่าจริงด้วยจ้าเราต้องรักในการแสดงของศิลปินจ้า คนดีศรีสยามทั้งหลายค่ะ นะครับ ท่านต่อไปก็บอกจริงค่ะรักเอ็นดูชื่นชมได้อยาก support ได้และควรให้เกียรติศิลปินด้วย รักที่ออกจากใจจะให้รางวัลน้อยหรือมากก็คือให้ด้วยใจและที่สำคัญให้แล้วต้องไม่วางผลประโยชน์ เมื่อคืนนี้ก็มีเหมือนกันตอนที่น้องเขาออกมาแสดง ตอนนั้นน้อง ทอฟฟี่เอกดนัยออกมาแสดงหน้าเวทีนะครับที่ศิลปินคนหนึ่งก็เอ่อ เอฟ ซี ไม่ใช่ เอฟ ซี ครับเป็นแม่ครัวเขาก็ใส่ชุดเสื้อเอี้ยมมานะครับก็มา ให้น้องเขาจะให้หนึ่งบาทแต่เขาขอเพลงอีกหนึ่งเพลงเอกดนัยก็บอกว่าหมดเวลาแล้วครับผมไม่สามารถที่จะร้องได้มันไม่ใช่หมอลำซิ่งนะ มันไม่ใช่หมอลำซิ่งจะออกแบบ ร้องแหกแหลกกระเจือมันก็เป็นไม่ได้มันหมดเวลาแล้วคุณแม่คุณเอกดนัยก็เดินเข้าไปเขาบอกว่าขอแค่นี้ก็ไม่ได้เนี่ยบางที เอฟ ซี เมาแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี สวีเดนเพิ่งตื่นตามข่าวทันไหมนี่ดีนะที่หลงรักแต่อะอาย <laughs> เขาบอกว่า เอฟ ซี สวีเดนหลงรักแต่อะอายไม่ได้หลงรักผู้หญิงไม่ได้หลงรักผู้ชายคนใดหลงรักก็ลูกลูกตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องกังฟู นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องกังฟูหรือใครนะครับเมื่อคืนก็น่ารักเหมือนกันนะครับ สุดยอดไปเลยค่ะพ่อจ๋าถูกต้องที่สุดเลยกำลังใจค่ะพ่อจ๋ารักในผลงานหน้าเวทีกันดีกว่าค่ะสนับสนุนมาติดตามให้กำลังใจและความสุขความรักความเต็มใจของเรานะคะ ชื่นชมชื่นชอบใน ศิลปินศิลปะการแสดงจ้าคนนั่นแหละ คนนั้นก็มีแบบคนนี้ก็มีแบบนี้ก็มีเหรอนะครับ นี่เขาก็ถามมากำลังใจค่ะหัวหน้ารักในผลงานหน้าเวทีกันดีกว่าค่ะสนับสนุนตามกำลังและความเต็มใจของเรา ท่านต่อไปก็บอกว่ามันมีอยู่ที่ศิลปินของเราเองครับมันอยู่ที่ศิลปินของเราเองครับ ถ้าศิลปินเชื่อฟังเราแฟนคลับไม่สามารถบังคับเขาได้ คนที่ทุ่มเงินส่วนมากอยากเป็นเจ้าของศิลปินเกือบทั้งนั้น เราไม่มีสิทธิ์ห้ามเขาหัวหน้าวงมีสิทธิ์ห้ามศิลปินเราใครไม่ฟังไม่เชื่อก็มีกฎระเบียบที่ทำไว้เนี่ยคนนี้ก็บอกว่า มันก็อยู่ที่ตัวศิลปินของเรานี่แหละนะว่าเราจะมันไปห้ามไม่ได้หรอกเนาะห้ามความรักเนาะศิลปินก็หล่อศิลปินก็น่ารักศิลปินก็สวย บางคนก็อยากจะได้ไปไว้ในครอบครองเออมันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าบางคนมาเนี่ยโอ้โหนะครับก็อยากจะได้ศิลปินไปไว้ครอบครองมันก็มีอันนี้คอมเมนต์นี้ก็ถูกมันก็อยู่ที่ตัวศิลปินเราแหละเราจะวางตัวถูกไหมนะครับเราจะวางตัวถูกไหมเราก็เป็นเรื่องธรรมดามีคนรักก็มีคนชังเป็นเรื่องธรรมดามันอยู่ที่ตัวเรา มากกว่านะครับแฟนคลับแบบนี้ก็มีนอเราควรชอบในผลงานการแสดงของเขาอย่าล้ำเส้น ของเขานะจะขอบอก นะครับถูกต้องที่สุดพูดได้ดีมากจากนกพงศกรรักศิลปินควรชื่นชมการแสดง นะครับ ออกมาพูดแบบนี้ดีแล้วนะคะ คนประเภทนี้มีเยอะรักศิลปินรักในการแสดงค่ะไม่ใช่แบบชู้สาวก็ทำนองเดียวกันก็คือนะครับมันมีอีหลีให้เงินให้มาลัยนักแสดงและหวังผลอย่างอื่นในตัวนักแสดงเจ้าจี้เจ้าการชีวิตเห็นมีวงหนึ่งนะเอามาลัยมาคืนเลยอ่ามีหลายวงนะครับไม่ใช่มีวงหนึ่งนะมีหลายวงเลยทวงมาลัยคืนเราก็จะเห็นนะครับถึงขั้นฟ้องร้องกันขึ้นโรงขึ้นศาลก็มีหลายคนด้วยไม่ใช่คนเดียวนะครับผมก็เคยนำเสนอข่าวเหมือนกันนะครับอย่างวงใหญ่ๆทางคำม่วงก็มีแบบขอมาลัยคืน นะครับ นี่ล่าสุดก็มีเหมือนกันขอคืนสองแสนสามแสนขอคืนแบบทุบบ้านเลยก็มีบางคน นะครับให้เงินเขามาเข้าไปสร้างบ้านสร้างนู่นสร้างนี่แล้วก็บอกว่าต้องเอามาคืนไม่เอามาคืนก็ทุบบ้านเสียเลยโอ้โห แบบนี้ก็รู้สึกว่าจะโหดร้ายทารุณกับศิลปินไปหน่อยนะครับถึงขั้นไปสั่งให้ศิลปินทุบบ้านทุบเรือนของเขาก็ใจไม้ไส้ระกำ เขาเรียกว่ายามรักน้ำต้มผักก็หวานยามเนิ่นนานน้ำอ้อยก็กร่อยขม ความรักที่มันเจือไปด้วยความใคร่ความรักที่มันเจือไปด้วยความใคร่มันก็จะเป็นความรักที่ไม่บริสุทธิ์ที่ไม่บริสุทธิ์มันไม่เหมือนความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกไม่เหมือนความรักของมีลูกที่มีต่อพ่อแม่อย่างนี้ก็เรียกว่าความรักที่บริสุทธิ์แต่ความรักที่ ศิลปินมีความรักในความหล่อความเหลาความเสียงดีอะไรทำนองนี้แล้วอยากจะได้มาครอบครองเขาเรียกว่ามันเป็นความรักที่ไม่บริสุทธิ์ มันเป็นความรักเจือไปด้วยกิเลสตัณหาราคะอวิชชานะครับมันก็ห้ามไม่ได้นั่นแหละศิลปินก็ สวยศิลปินก็หล่อแบบนี้คนเข้าไปเห็นก็ชื่นชอบนะครับ คุณดอกอ้อสาวสกลนครคนโก้ก็บอกแมนครับหยุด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 นะครับคุณทองขันก็บอกว่าถูกต้องครับลูกชายรักในการแสดงชื่นชมพัฒนาของลูกลูกลูกดีแล้วจ้ะ ท่านต่อไปก็บอกว่าคนแบบนี้ก็มี สร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายให้คนอื่นจิตใจไม่ว่างใครที่ได้เป็นญาติพี่น้อง พาไปเช็คด้วยอย่า อย่ามาสร้างความปั่นป่วนให้เขา นะเขาบอกว่าใครเป็นญาติเป็นพี่น้องก็เอาไปเช็คประสาทสักหน่อยนะอยากจะมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ เขาพาชอบการแสดงแต่ไปชอบเขาเออนี่ศิลปินการแสดงเขาบอกว่าให้ไปชอบการแสดงอย่าไปชอบตัวศิลปินมันก็มาด้วยกันนั่นแหละบางคนก็บอกว่า ทำไมถึงให้มาลัยคนนั้นก็บอกศิลปินเขาน่ารักไปอย่างนั้นคนเขาก็มองหาโอ้ยมือนี่ข่อยมีเงินมาสองพันมีแต่ใบยี่สิบล้วนๆกำลังจะมองหาเหมือนกันว่าศิลปินคนไหนสวยคนศิลปินคนไหนหล่อศิลปินคนไหนน่ารักงั้นนะ แต่บางคนเขาก็เหมือนกันเขาเอาเงินมาเหมือนกันเขามีตังค์เขาก็อยากจะช่วยเขาก็มายืนมองว่าศิลปินคนไหนศิลปินคนไหนไม่ได้ ไม่ได้ทิปเขาก็เอาไปให้นะแบบนี้ก็มีเขามองดูเขาก็เกิดความสงสารว่าศิลปินคนนั้นไม่ได้ทิปก็เอาไปให้ศิลปินคนนั้นนี่อย่างนี้ก็มีนะครับคนที่มองหาคนหล่อคนที่มองหาคนสวยคนที่มองหาคนน่ารักก็มี คนที่มองหาคนไม่ได้และเอาไปให้ก็มีนะครับหลายคนก็ตั้งคำถามบอกว่าศิลปินตลกเอาไปให้ทำไมตลกทำไมได้ทิปเยอะเขาให้ด้วยความชื่นชมนะครับอย่างเช่นเมื่อคืนนี้ทอฟฟี่เอกดนัยก็ออกมาหน้าเวทีนะครับแป๊บเดียวนะครับก็ได้สามร้อยกว่าบาทเพียงแต่มาเช็คไมค์เช็คเสียงเฉยๆนี่ก็เป็นความชื่นชอบเป็นความรักความเมตตาของคุณพ่อคุณแม่ที่ต่อมีต่อศิลปินสำหรับวันนี้รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องเอาเรื่องนี้มาเล่าพวกเราฟังว่า สรุปก็คือว่าเรารักในตัวศิลปิน อย่ารักในการแสดงรักในตัวศิลปินชอบแบบลูกแบบหลานได้แต่อย่าคิดเอามาเป็น ไปครอบครองเป็นสมบัติของตัวเองนะครับสุดท้ายนี้ก็ด้วยเดชอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลท่านทั้งหลายจงปราศจากทุกโศกโรคภัยกินใยบกจกใยล่งใยเขินเป็นหาดใยขาดเป็นว่าง ใช่ตุพวังชัยมั่งขลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินทกห้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนอนหลับไก่ได้เงินพันนอนฝันไก่ได้เงินหมื่นนอนตื่นไก่ได้เงินแสนยางแกงแขนไก่ได้เงินล้านหลายได้ล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ